อ้าใครก็ได้โอเคขอบคุณอ้าวโดนเลยถ้าเกิดเราเหยียบน้ำสีขาวนะคะนี่เลยนะพี่นิวก็จะกลายเป็นติดเชื้อไปแล้ว สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองและวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันเลยรอยยิ้มติดเชื้อนะคะ <laughs> map อะไรเนี่ยคือแบบชื่อ map ก็ตลกแล้วนะรอยยิ้มติดเชื้อเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดีกว่ากับ map ที่ชื่อว่ารอยยิ้มติดเชื้อนั่นเองค่ะเอาละตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ใน map แล้วนะคะแล้วก็วันนี้เราก็ได้ทำการแต่งตัวมาในรูปแบบใหม่นะคะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพี่นิวแต่งตัวแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นชุดชั่วคราวก่อนกันแล้วกันถ้าเกิดพี่นิวออกคอลเลกชันชุดที่พี่นิวทำเองนะคะพี่นิวก็จะมาใส่ให้กับทุกคนได้ดูแต่ว่าอันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ก่อนละกันสไตล์คิคุอาโนเนะนะคะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในแบบนี้นะมันเล่นยังไงนะคะเอ่อเหมือนเดิมเลยจะสังเกตว่าในแบบนี้เนี่ยเอ่อจะคล้ายกับแบบที่ติดเชื้อนะติดเชื้อที่พี่นิวเคยเล่นมาแล้วนะคะใครจำได้บ้างมันก็จะมีอาวุธให้เราสองอย่างเป็นขวดแก้วนะแบบนี้อ่ะขวดแก้วนะคะนี่ค่ะแบบนี้แน่ฟาดไปชุบแบบนี้เลยแล้วก็นี่เลยเอ่อไม้เบสบอลนะคะเป็นไม้เบสบอลแบบนี้เออนั่นแหละแบบนี้นะคะก็ถ้าเกิดใครอยากเสียตังค์ซื้อ item ก็ได้นะทุกคนก็จะมีเอ่อปืนนะคะราคาสี่สิบ Robux ใช้ Robux ซื้อนะแล้วก็มี Collab Mountain คืออะไรอะ Collab Mountain ไม่แน่ใจนะห้าสิบ Robux แล้วก็เอ่อมีมีดนะสิบห้า Robux อาวุธก็มีประมาณเท่านี้เอาแหละเดี๋ยวเรานะคะเข้าไปเล่นกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไงว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกนั้นจะมีคนที่คนที่ยิ้มตลอดเวลา <laughs> ทุกคนสังเกตดูดิเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้โดนเลยโดนเลยนะคะเข้ามาโดนฟาดเลยเนี่ยคนที่ติดเชื้อเนี่ยเขาจะยิ้มตลอดเวลาเลยนะคะ เนี่ยโอ้คนนี้เป็นแล้วคนนี้บ้าโอ้ยตายแล้วกลัวน่ากลัวเดี๋ยวนะเป็นบุคคลติดเชื้อที่น่ากลัวมากเลยอะจะสังเกตว่าหน้าเขาจะยิ้มตลอดเวลานะคะเฮ้ยช่วยเพื่อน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 เดี๋ยวนะโอ้โหเพื่อนลงแล้วเออนั่นแหละโอ้ตีตีมันตีมันเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทุกคนระวังด้วยระวังด้วยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนหุ้ยตี <laughs> ตีแล้วก็เข้ามาเพราะว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยไม่สามารถทะลุผ่านกำแพงนี้มาได้นะคะนี่อย่างคนนี้ก็เดสมอลเล่ไปแล้วดูหน้าตายิ้มแบบมีความสุขนะคะก็คือง่ายๆเลยนะถ้าเกิดใครเนี่ยติดเชื้อนะคะ คนนั้นเนี่ยก็จะมีรอยยิ้มที่น่ากลัวนั่นเองอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นรอยยิ้มติดเชื้อ เดี๋ยวนะนี่คืออะไรกระโดดเหมือนออบบี้เลยเราห้ามล่วงปะหรือยังไงโอเคคนนี้โอ้ยคนนี้เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนี่เป็นไง ช่วยเพื่อนเออฟาดมันเลยโอ้ยเออเออเออน้ำท่วมมั้ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะน้ำขึ้นมีน้ำขึ้นด้วยเหรอโอเคต้องกระโดดนู้นเออเอาเฮ้ยเดี๋ยวกระโดดไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ฮึบเออนั่นแหละกระโดดได้อยู่ไปทางนี้เลยตอนนี้นะคะเออโอเคสังเกตได้ง่ายเลยว่าใครที่ติดเชื้อเนี่ยจะมีชื่อสีแดงนะคะเนี่ยคนที่ติดเชื้อจะเป็นชื่อสีแดงเห็นไหมคะโอเคตอนนี้เราเริ่มแยกออกแล้วนะคะว่า ใครติดเชื้อบ้างอ่าอย่างคนนี้นะคะมีชื่อสีแดงเดี๋ยวช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหแต่เออนั่นน่ะตีมันตีมันโอ้โหหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนนี่ไงโอ้โหมาเต็มเลยโดนแล้วโอ้ยขอบคุณเพื่อนเพื่อนช่วยเราถ้าเกิดเราเห็นว่าเพื่อนเราโดนกัดนะคะนี่ค่ะคนนี้เออโดนตีตีโอ้โดนเลยโดนเองเลยโดนเองเลยช่วยด้วยอ้าใครก็ได้โอเคขอบคุณเอ้าโดนเลยถ้าเกิดเราเหยียบน้ำสีขาวนะคะนี่เลยนะพี่นิวก็จะกลายเป็นติดเชื้อไปแล้วเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไปเหยียบไอ้สีขาวเรืองแสงเนี่ยเราก็จะโดนติดเชื้อด้วยนะคะ โอ้โหโอเคตอนนี้เรากลายเป็นว่าติดเชื้อไปแล้วเราก็ต้องไปทำการเอ่อกำจัดนะเนี่ยโอ้ยโอ้โหใครเอาเอาขวดทุบใครเอาขวดทุบเดี๋ยวจะโดนนี่แน่เออนั่นแหละโอ้โห <laughs> ร่วมมือกันดีมากเลยเดี๋ยวยังไม่ตายโอเคจะตายแล้วเราจะตายแล้วเนี่ยเราก็จะตายเนี่ยโอเคเออลงมาลงมาเฮ้ยมันยังรอดมันยังรอดรู้สึกว่าตอนนี้มีความสั่นไหวนะคะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนะ ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าทุกอย่างสั่นไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะคนนี้คนนี้คนนี้เป็นมนุษย์คนนี้เป็นมนุษย์เออคนนี้เออโดนไปแล้วนะคะไปเหยียบน้ำสีขาวโดนเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันสั่นขนาดนี้เอ้าเดี๋ยวอ้าอ้อโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนกับถ้ำถล่มนะคะดูดิทุกคน เอาคืออะไรอะ หรือว่าเปลี่ยนด่านใหม่อ๋อ อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนด่านใหม่นะคะตอนนี้นะคะเราเอาอาวุธออกมาก่อนแล้วกันอ่ามาดูกันอ๋อเปลี่ยนด่านใหม่นะคะ เป็นด่านอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันหน้าเรานี่เมื่อกี้เมื่อกี้หน้าเราปะเฮ้ยมีหน้าเราบนจอด้วยอะเฮ้ยมีหน้าเราบนจอด้วยอะทุกคนตอนนี้นะคะเราต้องไปอุ้ยเดี๋ยวนะกำจัดคนที่ติดเชื้อก่อนนะคะคนนี้คนนี้โอ้โหด้านหลังเราเอาเฮ้ยโดนอะไรอ๋อนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวนะคนนี้เออนั่นแหละอุ้ยเดี๋ยวว้า อ้ายเฮ้ยเดี๋ยวนะมีแต่คนติดเชื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีแต่คนติดเชื้อไม่รอดแน่ไม่รอดแน่เพื่อนโอ้โหเดี๋ยวนะโดนเลยเป็นเลยถึงกับสั่นทีเดียวอ่าตอนนี้พี่นิวก็ติดเชื้ออีกแล้วนะคะนี่แหละกอดเลยกอดเลยกอดเข้าไปกอดเข้าไปโดนแน่โดนแน่จะสังเกตว่าเลือดค่อยๆลดนะคะเลือดค่อยๆลดโอเคโดนแล้วโดนแล้วเออโดนบอกเลยนี่ไงแล้วเขาก็จะติดเชื้อเรานะคะแล้วเขาก็จะยิ้มแบบนี้นะยิ้มคอหมุนด้วยนะคะดูดิคอหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วเราก็ต้องไปหาเหยื่อมนุษย์รายต่อไปนะคะอ่าอย่างคนนี้กำลังจะเป็นนะคนนี้กำลังจะเป็นนะคะแล้วเขาก็จะเป็นแล้วเป็นแล้วนะคะนี่ถ้าใครจะเป็นจะสั่นหน้าแบบนี้ เป็นแล้วนะทุกคนอ้าวมีมนุษย์มาอีกแล้วมีมนุษย์มาอีกแล้วเนี่ยคนนี้ค่ะคนนี้คนนี้เออไปไหนล่ะเอาเฮ้ยมีนั่งรถรางด้วยเหรอเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เดี๋ยวนะมีนั่งรถรางด้วยเหรอเมื่อกี้ทุกคนเออดีเนาะมีการนั่งรถรางด้วยนะคะเฮ้ยมนุษย์มนุษย์คนนี้เป็นมนุษย์เออนั่นแหละจับไว้จับไว้จับไว้โดนแน่โดนแน่เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยแกหรอกอุ้ยแต่แต่ว่ามนุษย์มาแล้วมนุษย์เริ่มมาแล้วแกเสร็จฉันแน่แกเสร็จฉันแน่ไอ้หน้ากากเขียวโดนโดนโดนยังไงหน้าสั่นหน้าสั่น <laughs> หน้าสั่นแล้วนะโหโอเคตอนนี้เรากลายเป็นเอ่อคนติดเชื้อรอยยิ้มไปแล้วนะคะผู้หญิงคนนั้นเป็นมนุษย์นะคะแต่เขายังไม่กล้าเข้ามามีแต่คนเป็นแบบว่ารอยยิ้มติดเชื้อทั้งนั้นเลยนะตรงเนี้ยดูดิโอ้น่ากลัว <laughs> เรายังกลัวตัวเองเลยนะคะเหมือนกับว่าอ้ามีมนุษย์เข้าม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 าเอาไปไหนล่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวอ๋ออยู่นู่นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป เดี๋ยวไปไหนเจ้ามนุษย์แกเสร็จฉันแน่ <laughs> รู้สึกสะใจเสร็จฉันแน่คว้าไว้คว้าไว้คว้าไว้นั่นแหละคว้าไว้ <laughs> อยู่ตรงนี้รับรองแกไม่รอดแน่นอนเพราะว่าดูแล้วไม่น่ามีเพื่อนแกมาช่วยทันตายแกตายแล้วเถอะเออนั่นแหละติดเชื้อไปเอ้ยมีคนมามีคนมาเอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ว่าไม่ทันแล้วคนนี้ติดเชื้อไปแล้ว <laughs> มาเลยแกผู้หญิงคนนี้เหรอมาเลยมาเลยมาเลยดิโหหนีเก่งหนีเก่งยายหัวม่วงหนีเก่งเดี๋ยวกระโดดหนีใหญ่เลยนะคะอุ้ยโอ้โดนตีโดนตีโอ้ยเก่งหนีเก่งมากอุ้ยมาให้ฉันโอ้ยโดนตีอีกแล้วโอ้ยตีเก่งด้วยนอกจากหนีเก่งแล้วยังตีเก่งคนนี้ก็มาคนนี้ก็มาอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โถยเอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเราไปเหยียบน้ำสีส้ม จะบอกว่าคนที่ติดเชื้อนะคะเหยียบน้ำสีส้มไม่ได้นะคะตอนนี้เรายังเป็นเอ่อมนุษย์อยู่นะคะ ห้ามโดนแสงสีขาวเด็ดขาดไม่งั้นแล้วก็โอ๊ยโดนทุกคนช่วยด้วยเพื่อนโอ้โหมีแต่คนติดเชื้อเดี๋ยวตรงนี้มีแต่คนติดเชื้อเพื่อนข้างหลังตีมันตีมันเออนั่นแหละขอบคุณเพื่อนโอ้โดนอีกแล้วเพื่อนไม่รอดแน่ไม่รอดแน่เป็นแน่บอกเลยนั่นไงรอยยิ้มติดเชื้อมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยตายเลยจะบอกว่าไอ้ตัวติดเชื้อในแบบนี้เนี่ยมันแบบโหดร้ายมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะคนที่ติดเชื้อเนี่ยเป็นฝ่ายได้เปรียบนะคะเพราะว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยเพียบเลยดูสิคะมองไปทางไหนเนี่ยก็แทบไม่เห็นมนุษย์เลยคนนี้ไงคนนี้เป็นมนุษย์เออคว้าไว้คว้าไว้ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนะมีคนมามีคนมาโอ้มันตีเราโอ้มันตีเราเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนแกโอ้ตีใหญ่เอาสิเอาสิฉันก็จับแกได้เหมือนกันโอ้มันหลุดมันดิ้นจะหลุดเอาสิเอาสิแกโดนแน่ทำไมหน้าเป็นแบบนั้นตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยแกแน่นอนดูสิคะว่ามันใกล้แล้วมันก็จะเป็นพวกเดียวกับเราแล้วนะคะใกล้แล้ว <laughs> นั่นไงโดนแล้ว <laughs> เสร็จเลยเสร็จฉันเลยจะว่าไปนะการเป็นเอ่อมนุษย์เนี่ยเออมันดูยากนะทุกคนเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเออมันมันมันแทบแบบว่าสู้คนที่ติดเชื้อไม่ได้เลยนะคะนี่ค่ะเราต้องช่วยเพื่อนเราตอนนี้เรากลับกลายมาเป็นมนุษย์แล้วนะคะโอ้โหเนี่ยตัวติดเชื้อเพียบเลยตรงนี้ตัวติดเชื้อเพียบเลยตีมันเอาช่วยกันลุมมันเลยเพื่อนช่วยกันลุมมันเออนั่นแหละอ้าวโดนเลยข้างหลังใครก็ได้โอเคขอบคุณเพื่อนเอ้าโดนอีกแล้ว ไม่รอดโอเครอดอยู่รอดอยู่นี่แน่ช่วยตีมันช่วยกันกำจัดมันไปไหนล่ะมาเต็มเลยตัวติดเชื้อมาเต็มโอ้โดนเราก็โดนเหมือนกันเราก็โดนเหมือนกันโอ้โหเอาเฮ้ยโอ้โหนะมันดันเราไปชนน้ำสีขาวนะคะเราก็เลยกลายเป็นตัวติดเชื้อเฉยก็ละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้พาทุกคนนะคะเข้ามาเล่นในแมปรอยยิ้มติดเชื้อนั่นเองนะคะหรือว่า Infection Smile นั่นเองจะบอกว่าอ่าแมปนี้นะคะสนุกมากทีเดียวก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดใครติดเชื้อเนี่ยก็จะมีรอยยิ้มที่สยองแบบนี้นะคะก็ดูเป็นรอยยิ้มที่แบบสยองอุ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้ภูเขานะคะโอ๊ยเข้าไม่ได้ลืมไปว่าตัวเองเป็นคนติดเชื้อเอ้าลืมนะทุกคน <laughs> กลายเป็นคนเลยอะตอนนี้นะภูเขาก็จะถล่มลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บโอ้ยตายเด้อรู้สึกเวียนหัวอะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนี่โบกมันโบกมันเลยนะคะโบกมันนี่ฉันจะไม่ยอมกลับไปติดเชื้อรอยยิ้มอีกแล้วเพราะว่ามันน่ากลัวเหลือเกินเชื้อบ้าอะไรหมุนคอได้สามร้อยหกสิบองศา